มาเก็บมา7 Karma เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ support จะเล่น mid อลิส top ฮะ เดี๋ยวนะอลิสตา top lane อะไรกันเนี่ย มันต้องเจอ emote นี้ <laughs> ดูดิ skill เดียว creep หายหมดเลยอะระยะมันกว้างนะเนี่ย เอาแล้ว เฮ้ย แรงจังอะ โอ้โหลิเลียมาไม่งั้นผมได้ฆ่าแล้วเฮ้ยใจเย็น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  โอ้ no เฮ้ยแฟดทำไมอะ เอ้า no flash ตายแล้วมั้ง <laughs> คาตายหิว top lane อลิสตา top มันจะอยู่เลนยังไงวะเนี่ย เจออีลาวอีแล้ว เอาแล้ว solo queue อุ้ย ดูดิ skill เดียว creep หายหมด กำลังไปช่วยล่าง เหมือนมันจะวอร์ดว่ะ น่าจะวอร์ด ไอเดีออนแฟตไม่ใช่เหรอ ซ่าเอลิซ่าอีกไนท์เปล่าเฮ้ย ไม่ทันได้ใช้ ตายซะก่อน ไป กลับ มันมี2 support เหรอวะ เฮ้ย ยังไงครับ2คนนี้ <gasps> โอ้ แฟด ในล่างโดนแกงวะ โอ้ ตายคู่ด้วย เจอสลีปแน่เลย มาปล่อยรีบเลนกลางก็ได้มา เฮ้ย ระวัง สิง สิง ตูม ตูม double kill ไป top lane สบายแล้วดูเสียดิ 55 กับ101นั่นคาตาลง ต้องไปซ้อนล่างว่ะ เหมือนล่างจะมีประเด็น เฮ้ย นี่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  ฆ่ามัน โอ้ ต้องแฟดว่ะ แรงชิบหายเลย ได้ปะ สวย ทำไมมันแรงจังวะ ลิเลียมา ไม่ดิ มันมาทั้งทีมเลย 3 ตัว เฮ้ย จีนจะตายแล้ว ระวัง เขาได้เดินล่าง ดันเอาป้อมกลางเดี๋ยว ไปก็ทำอะไรไม่ได้เลือดโล ไหวเปล่า สิง ชอบ เฮ้ย เอาเรื่องวะ ทีเดียว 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 โอ้ โดนชาร์จดาวแล้ว ป้อมกลางมันแตกแล้ว รอดไหมครับ ยังไงเขาจะเอาเพย์ได้หรือไม่ เฮ้ย ดูเลือดเด้ง what what ฮัลโหล <laughs> แสนหนวดเอาเพ ออกเลยต่อเดี๋ยวว่าชิ้นต่อไปนะเก็บตังค์ออกลาบาดอนดีกว่าสงสารทวิตวะไปช่วยเขาหน่อยดีกว่า Let's go อันติ ปึ้ง <laughs> โคตรแรงเลย ตรงนี้มัน control ตรงนี้มันก็ control แม่งโซนเยอะจัดเลยในล่าง ยังไงอะ top lane มันไม่กลัวโดน gank เลยเหรอวะเนี่ย เราไปซ้อน Sleeping Time ดูฟาด อ้าวเรียบร้อย <laughs> นึกว่าจะเอาเพย์ให้เห็นอีกรอบนึง ไหนอะ ไม่ทันแล้วมั้ง เออ คิดถูกคิดผิดนะฮะ อ้าวคิดถูกคิดผิด วิ่งไวนักเหรอเจอตึงอยู่กับที่ โอ้ยป้อมล่างแตกแล้ววะชิบหายลืมไปละยูมิสิงผม เออ no sorry sorry มาสิงแล้ว ได้เหรอ เออฆ่ามันล้างแค้นให้หน่อย ชอบ สวยได้ assist ด้วย เฮ้ยถอยถอยถอย แพนทิออนจินมีชีวิตอยู่ มันมาเพียบเลย เอาดิ อุ้ย ulti สวยมาก ตูม <laughs> มันไม่มีแฟลช สวย คุ้มเหรอวะมาลุมวัวเนี่ย ปิ้ว เอาเรียไหม เฮ้ย ดู ulti R แล้วก็ Q ปึ้งหายไปเลย แพนทิออนหิวคีป แฟด ไม่น่ารอดนะ ตึมเฮ้ย ยูมีอีกไหนสวย แล้วตรงนั้นเขาไปบวกอะไรวะนะ ออก Horizon Focus ดีกว่าวะ แป๊บนึงนะ อุ้ยขโมยมังกรได้สวยละ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหหนวดฟาดโคตรแรง Sleeping time ต้ม แล้วทำไมทีมเราหายไปไหนหมด ยิงมัน ปิ้ว อุ้ย Karma Penta ปะเนี่ย Quadra kill อะเฮ้ย <laughs> มาดิ อุ้ยดู damage เฮ้ยเปิดสวยมาก เอ่ม ช่วยด้วย โอ้โหไม่มีใครสนใจคาตาเลยขอร้อง ออกซอนย่าดีกว่า เฮ้ยยังไงโอ้โหมันเอาแต่ผมอะหนูโคตรฟรีดูดิสวย เพนต้าปะเนี่ย โอ้ย Quadra เหมือนกันเลย โอเคสวย เฮ้ย อุ้ยอะไรอะ มันมีแต่คนล้วงผมวะเนี่ย เอาอีกละ เฮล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  อื้อเข้ามาล้วงนักเหรอศาสตร์ วิ่ง <laughs> วิ่งโคตรไวอุ้ยอะไรอะ <laughs> triple triple ไม่ทันปะวะ เฮ้ย quadra ได้เนี่ย double quadra kill ไป กลับมานี่ วิ่งโคตรไว ตั้มอุ้ยแฟดเลยถ้าไม่แฟดนี่ตาย เอามาดิ มาตายละ แตกสวยงาม เดี๋ยวมี Eternal Karma ด้วยเหรอเนี่ยน่าจะสุ่มได้ เพราะว่าไม่เคยซื้อ เฮ้ย อ๋อ ไม่ต้องแฟดหรอกมั้ง ตายปะ เฮ้ยเอาเพเอาเพตาย เออ ในล่างแซกไปหา เฮ้ยคลาสสิกตัวนี้แก๊งเลนไหนแม่งตายทุกเลนเลย เอาเรื่อง ตื้อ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  อ้าวตายปะเนี่ย ออโต้อุ้ย แรงจังอะ ไม่ ต้ม ทารอนอีกไน เย่ top shutdown แล้ว ตายเด้ เออแฟดแม่ง โอ้ยเจ็บเจ็บ กอดิงเกอร์ทารอนเหรอ เฮ้ยมันยังไม่ได้นี่หว่าตายแล้ว ตุ่ม เฮ้ย เฮ้ย auto เฮ้ย no โล โอ้ยโอ้ยโอ้ย minion เกือบแล้ว มาเว้ย Eternal ขึ้นรัวๆ เอาดิ สวัสดีรักโอ้ skill ล็อก เอารักก็ได้เออเนี่ยแหละ ปิ้วตุ่ม รอดนี่สุดยอดฮะเดี๋ยวนะค่าหัว600 what the fuck งานยาวอะดิทารอนแม่งได้ไปเกือบพัน เฮ้ยเซตมาวิ่งวิ่งวิ่ง เซตตัวไปตัว อ๋อ ด้วย เอาไว้ทีมกูมาแล้ว เอาดิโล่หมู่ เดี๋ยวแฟดเลย เอาเอสเดียว ไม่ อุ้ยดูหนวดฟาด เอาเรื่อง โอเค ยังไง อุ้ยคลาสสิก นี่ เว้ยมีคนอุ้มผม วิ่งดิครับรออะไร อ๋ออ๋อ วิ่ง อื้อหือ ตัวล้วงมันโหดจัดเหรอวะฮิวฮิว เออไม่กันป้อมเหรอ <laughs> เอาดิโอ้ย ไม่เห็น อย่าดึงโอ้โหตายวะ เฮ้ยมัวแต่ดูเราอีก <coughs> เฮ้ยเดี๋ยว เอ่อ เฮ้ย คลาสสิกมันเอาจนได้เหรอ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ท่าสวย โอ้ยจะใส่ลงให้เอเรียว เดี๋ยวมันจะกระโดดมาแล้ววะ เตรียมทิ้งระยะห่าง นั่น เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโดดบาลาสอะ โอเคสวย โอ้ยเซตมัน OP จังอะ ต่ำ มานี่มานี่ลากไปไหน โอ้ยดู skill ขัดมันดิ <laughs> ไป end ดีกว่า เอ็กซอร์ดจ้ะ ต้มโอ้ยช่วยด้วย ตายวะ ไม่มีใครเอา LE ได้ตอนนี้ ดูดิ แฟตตาว โอเคเอ็นได้แล้วมั้ง ของเต็มพอดีเลยโอ้ยไม่ต้องหรอกมินเนี่ยนตียังจะเทเลอีก <laughs> โอเคจีจี